สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าวนะคะ คุยทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ วันนี้ดิฉันปาริฉัตร สองศรียนต์รับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้มาบินเดี่ยวนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการด้วยตัวเอง แต่ว่าไม่ได้นั่งคนเดียว ก็ยังมีแขกรับเชิญมาในวันนี้นะคะ คือคุณชูชาติสุขสงวนพนักงานการมีส่วนร่วมกกต.น่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผมชูชาติสุขสงวนครับ หัวหน้างานการมีส่วนร่วมของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดน่านครับ
วันนี้เราเป็นการพูดคุยกันไม่ซีเรียสไม่ต้องเกรงค่ะ
ครับ ไม่ซีเรียสครับ
เราสามารถที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าพูดคุยแบบขำๆได้ แต่ภายใต้ความรู้ในเรื่องของการเลือกตั้งในส่วนของท้องถิ่นนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เราก็จะมาเปิดตัวในเรื่องของเอ่อการมีส่วนร่วมการเลือกตั้งโดยประชาชนนั่นก็คือการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
แต่ในไม่ใช่ระดับชาติ
เป็นระดับท้องถิ่นครับ
ระดับท้องถิ่นนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะ ก็จะพูดคุยรายละเอียดในเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งระดับชาตินี่มีใครบ้างคะ
ครับ ก็สำหรับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือที่เราเรียกว่ากกต.เนี่ยนะครับตัวย่อก็คือกกต.อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
บาง บางทีเราพูด อ่า ทำงานที่ไหนครับ บอกอยู่กกต.
จะรู้จัก
อ่า
จะรู้จักไหม
คน คนก็จะถามว่าอบต.ไหนนะ
อ๋อมีด้วยเหรอ
<laughs> อ่า เขาเข้าใจว่าเป็นอบต.นะครับ
กอก
กกต.กไก่สองตัวครับ แล้วก็ต่อเต่า
ใช่ แต่บางทีเราบอกว่ากกต.เขาฟังเป็นอบต.
เขาเขาฟังเป็นอบต.
ก็เหมือนก็เหมือนกับว่าทำงานที่ไหนคะสวทเขาฟังเป็นอสมท
<laughs> นะครับ อันนี้ อันนี้ คือ
ค่ะ
ก็ อ่า ก็เข้าใจผิดนะครับว่าอ่า
อืม
กกต.นี่คือคณะกรรมการ คือคณะบุคคล
การเลือกตั้งคณะบุคคล
ครับ ครับ คณะบุคคล กกต.คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นคณะบุคคลครับ ที่ดูแลเรื่องของการเลือกตั้งระดับชาติ
ค่ะ อืม
นะครับ คำว่ากกต.คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีอยู่ห้าท่านนะครับ
ค่ะ
อ่า ปัจจุบันนี้มีท่านอภิชาติสุขคานนท์นะครับ
อืม
เป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่นะครับแล้วก็มีท่านประพันธ์นัยโกวิท
ประธาน ค่ะ
ท่านดรสดศรีสัตยธรรม
อืม
ท่านสมชัยจึงประเสริฐแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์วิสุทธิ์โพธิแท่นนะครับเป็นกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกกต.เนี่ยหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีทั้งหมดห้าท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปีนะครับแล้วก็กกต.นี้
อืม มาจากไหน
รับผิดชอบในระดับชาติ
อา ใช่
นะครับ รับผิดชอบทั้งประเทศเลยนะครับ
ประชาชนก็ถามว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งระดับชาตินี่ มาจากไหนคะ
ครับมาจากการสรรหาครับโดยมีคณะกรรมการสรรหาอยู่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ โดยความเห็นชอบของวุฒิสภานะครับสำหรับผู้ที่แต่งตั้งนั้นคือพระมหากษัตริย์ครับนะครับในมาตราที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
สองร้อยยี่สิบเก้าของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับบัญญัติไว้ว่า
อืมค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยความเห็นชอบของวุฒิสภาครับ
ค่ะ
นะครับ
เราวกกลับมาที่เมืองน่านของเราบ้าง
ครับ
ในระดับจังหวัดบ้างนะคะ
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะต้องมีถูกไหมคะ
มีครับในระดับจังหวัด
ในระดับจังหวัด มีใครบ้างคะตอนนี้
คณะกรรมการการเลือกตั้งระดับจังหวัดนั้นก็จะดูแลเลือกจัดการเลือกตั้งภายในจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงการออกเสียงประชามติสืบสวนสอบสวนภายในจังหวัดครับ
ทุกอย่าง ค่ะ
ที่มีอำนาจภายในจังหวัดที่ตนที่ตนเป็นกกต
อืม
ประจำจังหวัดอยู่นะครับปัจจุบันก็มีห้าห้าท่านเหมือนกัน
ก็มีวาระสี่ปีใช่ไหมคะ ห้าท่านเหมือนกันนะคะ
ครับ มีวาระการดำรงตำแหน่งสี่ปี
สี่ปี
นะครับระดับชาติเจ็ดปี
ระดับ
ระดับจังหวัดสี่ปีครับเป็นได้ครั้งเดียว
จังหวัดสี่ปี ค่ะ อ๋อ
นะครับระดับชาติก็เป็นได้ครั้งเดียว
ทำไมถึงเป็นได้ครั้งเดียวคะ
ก็กฎหมายกำหนดไว้ว่าเป็นได้เพียงวาระเดียวเท่านั้น
หลังจากตรงนี้หมดวาระสี่ปีไปแล้ว
ครับ
อย่างเช่นว่าท่านวิทยากามลนะคะคือท่านรองผู้ว่าของเราเนี่ย
ครับ
ท่านวิทยากามลเนี่ย ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านหากหมดวาระชุดนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นต่อได้
ครับก็ไม่สามารถจะมาเป็นต่อได้
อ๋อเพราะอะไรคะเพราะอะไร
กฎหมายกำหนดไว้เช่นนั้น
เป็นไปได้ไหมว่าจะมีบารมีมีอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ ได้ครับต้องครับต้องเป็นไปตามกฎหมายครับถ้าแก้กฎหมายก็สามารถเป็นได้อีกครับถ้ากฎหมายแก้นะครับ
อ๋อ อ๋อขึ้นอยู่กับกฎหมายนะคะ
ครับผม
ก็มีใครบ้างคะ
กกต.ประจำจังหวัดน่านนะครับหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านมีทั้งหมดห้าท่านครับมีท่านวิทยากามลครับเป็นประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีท่านสมชายสิทธิวงศ์นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ท่านผู้อำนวย การโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารนะครับเป็นกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านนะครับมีท่านสุภาชัยใหม่นิถะท่านเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านนะครับก็เป็นกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่านท่านดรสะอาดอยู่เย็นนะครับเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับวิทยาเขตน่านนะฮะแล้วก็มีท่านร้อยตำรวจเอกมนเทียนอยู่ทิม นะครับเป็นอัยการนะครับประจำสำนักงานอัยการประจำจังหวัดน่านนะครับอันนี้ก็เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่าน นะครับ
ทีนี้ว่า คนที่เป็นใหญ่ในสำนักงานกกตจริงๆเลยตอนนี้ เออ อ่ะ
ก็หัวหน้าสำนักงานนะครับ
หัวหน้าสำนักงาน
ครับก็คือคณะกรรมการนี้ก็เป็นทำหน้าที่เป็นบอร์ดครับท่านผู้ฟังครับ
อา
นะครับเป็นทำหน้าที่เป็นบอร์ดเป็นคณะกรรมการนะครับสำหรับคนที่ทำหน้าที่ในการบริหารงานหรือทำหน้าที่ด้านธุรการบริหารงาน
อืม ทุกอย่าง ที่คุมตรงนี้
อ่าครับก็คืออ่าในระดับจังหวัดเนี่ยเราเรียกว่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ค่ะ อืม
แต่ถ้าในระดับที่ส่วนกลางนะครับเรียกว่าเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะ อ๋อ
นะครับอันนี้
ค่ะ
อย่างระดับชาติเนี่ยเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีวาระห้าปีเป็นวาระครับ
เป็นวาระ ห้าปี
ครับแต่ในระดับจังหวัดนั้นเรียกว่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอันนี้อยู่จนถึงเกษียณอายุ
ประจำ เขาเรียกประจำเป็นประจำนะคะก็เป็น
ประจำครับ ครับแต่วาระ ก็มีวาระในการเป็นนี่ก็ สี่ปี
สี่ ปีนะคะคือท่าน
ครับ
ตอนนี้มีท่านมงคลสิทธิวีรกูล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ครับ
ท่านเบี้ยว ท่านเบี้ยว ท่านไม่มา ท่านก็เลยส่งตัวแทนคนนี้มาให้นะคะ
ครับท่านก็เลยมอบหมายผมมานะครับท่านมอบหมายผมมานะ
อ่ะ เราก็รู้เรื่องในนี้ เอ่อ ในเรื่องนี้กันแล้วนะคะ บางทีประชาชนเราไม่ค่อยได้พูดตรงนี้ไง ในรายการคุยท้ายข่าวนี้ก็เลยมาพูดคุยกันในเรื่องรายละเอียดก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
ตอนนี้ทราบมาว่า เอ่อ อบต.บางแห่งในพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ยหมดวาระ แล้วก็มีอบต.บางแห่งจะเลือกตั้งนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ มีทั้งหมดกี่อบต.คะ
อบต. ตอนนี้มีผาสิงห์ครับเดี๋ยวขอแก้ข่าวนิดนึงครับเมื่อ
ขอแก้ข่าวค่ะ
คือ ท่านมงคลสิทธิวิรกุลเนี่ยท่านตั้งใจจะมานะครับพอดีท่านติดภาระกระทันหัน
อา แซวท่านแซวท่านบ่ได
<laughs> ท่านติดภาระกระทัน้หันครับท่านก็เลย
แซวท่านไปบ่ได้
<laughs> ท่านก็เลยมอบหมายให้ผมมานะครับ
<laughs> อาๆค่ะ
ครับ ที่จะมีการเลือกตั้งจริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านนะครับที่เข้าใจว่า กกต.
ค่ะ
ถ้าไม่มีเลือกตั้งแล้วทำอะไร
ทำอะไรล่ะ
นะครับจริงๆแล้วงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นมีหลายงานครับท่านฟังครับ
อืม
มีเกี่ยวกับการ กำกับดูแลควบคุมพรรคการเมืองและสาขาพรรคการเมืองนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
อืม
การสืบสวนหาข่าวนะครับการสืบสวนสอบสวนการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ค่ะ สืบสวนสอบสวนทุกอย่างนะคะ
ครับเกี่ยวที่เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเลือกตั้งโดยเฉพาะ
ครับ นอกจากนั้นก็มีงาน ให้ความรู้
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม
นะครับ
อย่าง เช่นว่าอาจจะมีการอบรมเครือข่าย ลูกเสืออาสา
ครับ ใช่ฮะ
ที่จะออกไปประชาสัมพันธ์เชิญชวน
ก็เป็นโครงการครับก็เป็นการให้ความ
หรือว่า
รู้
มี มี มีหลายอย่างนะคะทั้ง
ครับ
ทั้งเช่นอบรมในเรื่องของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็มีมาแล้วนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง
อืม
เมื่อกี้เรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยก็คือการส่งเสริมเรื่องของการให้ความรู้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมาก็คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมือง
อืมค่ะ
นะครับของพี่น้องประชาชน
ใช่
การจัดการเลือกตั้งการออกเสียงประชามติ
อืม
นะครับ
ทุกอย่าง
อ่าครับโดยเฉพาะการจัดการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
มีบ่อยมากครับเกือบทุกอาทิตย์ครับ นะครับการเลือกตั้งที่กกต.รับผิดชอบเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งตั้งแต่สสสวนะครับซึ่งเป็นการเลือกตั้งระดับชาติถ้าเป็นเลือก
อืม สธ
ตั้งระดับท้องถิ่นก็ตั้งแต่
เป็น สอ สอบจ
สอบจนายกอบจ
ใช่ค่ะ
ระดับอบจนะครับเทศบาล
เทศบาล
องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับถ้าอ่านี่ที่อยู่ในบ้านเราที่ไม่อยู่ในบ้านเราก็มีกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาก็ถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นกัน
ส่วนตำบล อืม อ๋อ
นะครับอันนี้ที่กกต.รับผิดชอบอยู่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นกกต.ไม่ได้รับผิดชอบครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเพราะอะไรคะ
ก็เป็นระเบียบของกระทรวงมหาดไทยครับนะครับที่ใช้
อืม มันไม่ได้ขึ้นตรงกับกกต.แต่ขึ้นตรงของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะคะ ที่ตอนนี้ที่ว่า เอ่อ จาก หกสิบ ปี แก้ ป แก้กฎหมายมาเป็น ห้า ปี อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันมีปัญหาอยู่ในขณะนี้อันนั้นเป็นเป็นของกระทรวงเลย
อ่าครับอันนั้นก็เป็น ครับเป็น เป็นของกระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่ครับ
ไม่เกี่ยวกับกกต. นะคะ ค่ะ
ครับ ก็ในช่วงนี้ มีเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือการเลือกตั้ง ในที่ตั้งของกกตเลย เพราะว่ากกตเนี่ยไปตั้งอยู่ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์นะครับก็จะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่เจ็ดนี้นะครับ
อ๋อ
วันอาทิตย์ที่เจ็ดตุลาคมนี้ก็จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์
บริหารส่วน แล้วก็ลูกทีมด้วยสมาชิกสอบต.
และก็สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์ครับ
เขาเรียกว่าอะไร สอบต. อยู่ใช่ไหมคะสอบต.
สบต. จริงๆแล้ว
อยู่ คะ
หลายคนเข้าเข้าใจว่าเอ๊ะต้องเป็นทีมเดียวกันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกตั้งผู้บริหารเนี่ยก็คือนายกทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประชาชนเลือกเข้าไปนะครับเพื่ออะไรครับไปทำหน้าที่ในการบริหารงานบริหารงานก็คืองานสาธารณะของพี่น้องประชาชนบริหารคนคนก็คือพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช่
เพื่ออะไรคะ? อืม พนักงานประจำก็ได้ อ๋อ ค่ะ
นะครับบริหารกิจการบริหารสาธารณะทั้งหลายนะครับ
อืม ค่ะ
คนเงินนะครับบริหารเงินของพี่น้องประชาชนนะครับเสร็จแล้วพี่น้องประชาชนก็ยังต้องเลือกผู้ไป
ก็คือสมาชิก
ทำหน้าที่ ตรวจสอบก็คือสมาชิกครับ
สมาชิก
ครับเอาไปตรวจสอบทวงดุลกันองค์กรนี้เขาออกแบบมานะครับไม่ว่าจะระดับระดับ
เขาเรียกว่าเป็นการคานอำนาจ
ใช่
ทั้งฝ่ายบริหาร ทั้งฝ่ายหลาย ๆ อย่าง ถูกไหม?
คือ องค์กรในระบอบประชาธิปไตยท่านจะเห็นนะครับว่ามีการออกแบบมาให้มีการถ่วงดุลกันคือฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภาให้ตรวจสอบการทำงานซึ่งกันและกันนะครับทีนี้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง อื ม ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเลือกตั้งผู้บริหารโดยตรง นะครับผู้ตรวจสอบประชาชนก็เลือกโดยตรงเช่นกันนะครับเพื่อเอาไปกำกับดูแลและก็ตรวจสอบกันเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
ว่าอย่างกรณีที่นายกเนี่ยเป็นผู้บริหารนะครับ
ค่ะ
ก็จะ เสนอนโยบายว่าจะทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะครับงานสาธารณะจะทำอะไรบ้างนะครับเสนอนโยบายไปนะครับแต่สมาชิกเนี่ยนะครับเวลา
อืม ค่ะ มีหน้าที่
ไปหาเสียงมีหน้าที่ในการกำกับดูแลการทำงานของนายกครับ
ของนายกอ๋อเขาเรียก
ครับว่าเป็นไป ตามนโยบายหรือเปล่า
เป็นการเป็นการถ่วงดุลอำนาจอ๋อ
ใช่ นะครับเสร็จแล้วก็ตรวจสอบนายกว่างานที่ทำไปเนี่ยมีประสิทธิภาพไหม
สมมุติขออนุญาต สมมุติว่านายกเลือกเข้าไปแล้ว ส สอบต. เป็นทีมเดียวกันล่ะ แล้วมันจะคานอำนาจกันยังไง
ก็
สมมุติว่าถ้าคน คนแบบว่าเขา เขาชอบพอกัน เขาจะเอานายกคนเนี้ย แล้วก็ สอบต. เป็นยกทีมเป็นของนายก อย่างเงี้ยคะ
ครับก็เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะครับถ้าเขาชอบนายกครับแต่ว่า
ของเขา อืม
การทำงานเนี่ยท่านต้องยึดประชาชนเป็นหลักนะครับประโยชน์ของประชาชน
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะเป็น ทีมเดียวกันก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเมื่อเวลาทำงานแล้วนะครับต้องยึดประโยชน์ของประชาชนประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัว
อืม ค่ะ
นะครับแต่องค์กรเนี่ยเขาออกแบบมาให้ถ่วงดุลซึ่งกันและกัน
ให้ถ่วงดุลเป็นระเบียบของเขาออกมา
ใช่อ่าครับ
ในกรณี ถามอีกว่าในกรณีที่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์หรือเปล่า ที่ว่าจำ ไม่ทราบว่าจะจำผิดหรือเปล่า ที่ว่าสมัครเบอร์เดียวคนเดียวอะ ใช่ไหม หรือว่า สอบจ. ตอนนั้นน่ะ
ที่สมัครอ่า
สมัครเบอร์เดียวคนเดียว ก็คือต้องแข่งขันกับตัวเอง เงี้ยค่ะ
กรณีนี้เนี่ยในในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยกำหนดไว้เหมือนกันครับถ้ามี
ค่ะ
ท้องถิ่นใดนะครับ
ลงคนเดียว
เขตเลือกตั้งใดเนี่ยมีผู้สมัคร
เพียงเบอร์เดียว
สมัครเท่ากับสมาชิก ที่พึงมี
อ๋อ
อย่างเช่น ถ้าสมาชิกอบตมีได้สองคนมีผู้สมัครสองคนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่านายกอบตแล้วมีได้หนึ่งคนแล้วมีผู้สมัครเพียงคนเดียวอันนี้คือมีมี มีผู้สมัครเท่ากับสมาชิกหรือตำแหน่งที่พึงมี นะครับคือสมัครคนเดียว
แล้วอย่างงี้จะเป็นแล้วจะเป็นการคานอำนาจกันยังไงคะ ถ้าในกรณีนี้สมมุติว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาสมัครคนเดียว แล้วคือเขาก็ไม่ต้องแข่งขันกับใคร เขาอาจจะ แบบหาเสียงแบบผ่าน ๆ ไป อะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับประชาชนจะเลือกหรือไม่เลือกถูกไหม?
กรณีที่มีผู้สมัครคนเดียวเนี่ยนะครับกฎหมายก็กำหนดไว้ในมาตราที่หนึ่งร้อยนะครับของพรบเลือกตั้งท้องถิ่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าจะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยละสิบ
ร้อยละสิบ ขึ้นไป
ครับร้อยละสิบขึ้นไป
อื ม
คือเขากฎหมายก็ป้องกันไว้นะครับว่า
ป้องกันไว้
ผู้สมัครคนนี้ อาจจะนะครับอาจจะนะครับอาจจะไปใช้อิทธิพลคุกคามห้ามผู้สมัครอื่นลงหรือว่าไปจ้างวานไม่ให้ลงอะไรเงี้ยสมัครคนเดียวเนี่ยประชาชนอันนี้ต้องใช้เสียงของประชาชนครับไม่น้อยกว่าร้อยละสิบถ้าประชาชนเห็นว่าเอาคนนี้ใช้มีอิทธิพลคุกคามหรือว่าจ้างวานไม่ให้คนอื่นลงอะไรเนี่ยซึ่งมีความผิดอยู่แล้วนะครับประชาชน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับเขาเขาก็ได้คะแนนไม่ถึงร้อยละสิบนะครับอันนี้เขาก็ไม่ได้เป็นครับ
อืม ถ้าสมมุติ อะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ถึง ไม่ ไม่ได้ถึงร้อยละสิบ แล้วก็คนเนี้ยไม่ได้เลือกปุ๊บ นะ แล้วก็จะมีนายกขึ้นมาได้ยังไง อา สมมุติถ้าเกิด
ก็ต้องมีการรับสมัครใหม่
ถ้าไม่มีใครสมัครล่ะอะ ถ้าเรายิงประเด็นนี้อีก
ไม่มีใครสมัครก็ต้องประกาศไปเรื่อยครับ <laughs> มันต้องมี
<laughs> มัน มันยังไม่เคยเกิดขึ้นไง แต่นี่เราถามว่าเป็นเป็นเป็นความรู้
<laughs> อ่ามันไม่เคยเกิดขึ้นครับ
เป็นแนวทางไว้อะ
ครับ ครับ
มันมัน มันก็ไม่แน่นะ มีสมัครคนเดียวแล้วแข่งขันกับตัวเองแล้วไม่ได้ภายใน สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาของเสียงของประชาชน
ครับ
แล้วสมัครอีกมันก็ไม่มีใครลง แล้วจะทำยังไง ก็ประกาศไปเรื่อยอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ครับ ก็บ้านเมืองก็ต้องมีคนเห็นแก่ส่วนรวมบ้างนะครับ
<laughs> เป็นวิทยาทานนะคะ
นะครับก็ต้องลงสมัครครับก็ต้องลงสมัครนะครับเพราะว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยครับท่านผู้ฟังครับ
อา ค่ะ
เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยนะครับเป็นการเสนอตัว เสนอตัวเองนะครับเพื่อไปทำงานให้กับใช่ถูกต้องครับ
เพื่อมารับใช้ประชาชน ค่ะ
ไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไปบริหารคนบริหารเงินบริหารงานของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจให้ดีนะครับว่าเวลาท่านไปเลือกเนี่ย
เออ ค่ะ
ท่านต้องเลือกคนที่ดีที่สุดครับ
ต้องคัดสรรอย่างแบบสุด ๆ อะ เหมือนกับเราไปซื้ออาหารกินน่ะเราต้องเอาเกรดเออยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ย มันก็เหมือนกับอาหารที่เราจะมารับประทาน ถ้าเกิดเรารับประทานอาหารไม่ดีเข้าไป
ใช่
มันก็เป็นพิษต่อร่างกาย ก็เหมือนกับเลือกนายกเข้าไปถ้าเลือกไม่ดี
ถูกต้องครับ ครับ
ใคร ใครจะได้รับตรงนี้ก็ไม่พ้นพี่น้องประชาชน
ก็ไม่พ้นพี่น้องประชาชนนะครับบางทีไปชี้แต่
ถูกค่ะ
ชี้ว่าคนเนี้ยเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
เขาก็บอกว่าผมเนี่ยได้รับเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชนประชาชนเนี่ยเลือกแล้วผมเนี่ยดีที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนนะครับต้องคิดให้ดีครับนะครับ
เออ มีคำถามขึ้นมา ดิฉันคิดได้ไม่รู้จะถามถูกหรือเปล่านะคะ คือว่า อบต.ผาสิงห์มีสามหมู่บ้านที่เข้าเป็นเขตเทศบาลเนี่ย แล้วทำไมในเมื่อเป็นเขตเทศบาล อบต.ผาสิงห์ไม่ยุบเพราะอะไรคะ
อ่าอ่ามันอย่างนี้ครับก็คือครับเขตการปกครองท้องที่นะครับกับเขตการปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันคนละเขตกันนะครับคนละส่วนกันครับ
ถูกไหมคะ อืม ค่ะ
อ่า กรณีที่อ่า
สามหมู่บ้านอบต.
อบตหนึ่งนะครับหนึ่งอบตหนึ่งตำบลหนึ่งเนี่ยนะครับอ่าไม่ใช่อบตเนาะหนึ่งตำบลหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะมีสองเทศบาลซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจะมีอบตนะครับหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านนี้เป็นเทศบาลก็ได้นะครับอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นเทศบาลอีก
หนึ่ง ค่ะหนึ่งตำบล หนึ่งตำบล อืม หมู่บ้านหนึ่งเป็น
สามหมู่บ้านกลายเป็นอบตก็ได้
อบต. ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องยกฐานะไปหมด
นะครับเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นครับนะครับไม่จำเป็น
อืม อันนี้ถ้าเกิดว่าอย่างสามหมู่บ้านบ้านฟ้าใหม่สามหมู่บ้านเข้ามาเนี่ย เอ่อ ในกรณีนี้เนี่ยจะมายุบรวมเป็นเทศบาลเมืองน่าน หรือว่าจะยังอยู่ในเทศบาลตำบลผาสิงห์
ผาสิงห์ยังไม่ได้เป็นเทศบาลครับเป็นอบตอยู่
แล้วที่ แล้วที่เลือก เลือกสามหมู่บ้านเข้ามาล่ะคะ งง
เขตองค์เขตต้องต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเขตปกครองท้องที่นะครับคือเขตตำบลผาสิงห์เนี่ยถ้าพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
ตำบลเนี่ยคือ การปกครองท้องที่เป็นไปตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็คือเขตเขาก็ขีดเขตตำบลของเขานะครับแต่ในเขตตำบลของเขาเนี่ย
ค่ะ
สม
สามารถ
อ่าขับก็ไปเป็นองค์ตั้งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเช่นของสามตำบลสามหมู่บ้านของเขตอบตผาสิงห์เนี่ยนะครับเขตตำบลผาสิงห์นะครับก็ไปอยู่ไปรวมกับเทศบาลเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการบริการสาธารณะอะไรต่างๆก็เทศบาลเมืองดูแลนะครับแต่ในเรื่องของลักษณะปกครองท้องที่เรื่องของประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการปกครองท้องที่กำนันนะครับ
อืม ผู้ใหญ่บ้าน
ผาสิงห์ดูแลครับ
อ๋อ
นะครับดูแลเรื่องของ ของ ตามลักษณะปกครองท้องที่นะครับมีอำนาจหน้าที่ตามลักษณะปกครองที่กำนันดูแลเขตทั้งตำบล
อื ม
นะครับแต่ถ้าเรื่องของการ
อ๋อ
บริหารงานสาธารณะเทศบาลดูแลครับสามหมู่บ้านครับ
เทศบาลดูแล เรื่องสุขาภิบาลอะไรต้องเทศบาลหมดเลยค่ะ
ครับ
สาธารณูปโภค ไฟฟ้าน้ำประปา
ครับ
ต้องเทศบาล
ครับเรื่องของการบริการสาธารณะ
อ่าตอนนี้ เอ่อ เวลาเราก็เหลือน้อยเต็มทีจริงๆเราก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยมันเยอะการเมืองท้องถิ่น
ผมก็ลุ้นอยู่
เรามาพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งในวันที่ เจ็ด นี้ดีกว่า เจ็ดตุลาคมนะคะ
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยมันอาจคงไม่อ่อนการประชาสัมพันธ์หรอก เพราะเมื่อสักครู่นี้ก็มีรายการกกต.ถูกไหมคะ เพราะว่ายังไงแล้วก็ประชาชนจะต้อง ออกมาใช้สิทธิ์ ถ้าใครอยู่เขต ตำบลผาสิงห์ที่จะมาเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็สมาชิก
ต้องต้องต้องบอกว่าเขตอบตครับ
เขตอบต.
ครับ
ขออภัย เขตอบต.ผาสิงห์อ่ะ
ต้องเขตอบตผาสิงห์นะครับ
เป็นไงคะ
ครับใน ในวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้วันนี้เองเนี่ยทางก
ตั้งแต่ วันนี้
ทางกกต.น่านเองนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์แล้วก็พลเมืองอาสาครับพลเมืองอาสาจะใส่เสื้อสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับท่านฟังครับแน่
ค่ะ ลุยเลย อุ๊ยเสียดายเสียดาย ผู้สื่อข่าวก็มีแต่ไม่ได้ใส่อะเพราะไม่ได้กริ๊งกร๊างบอกกันมา
ครับ มีเสื้อ อ่าก็เป็นโครงการที่กกต.
อะฮะ
สร้างพลเมืองอาสาเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่
ลงแล้วลงพื้นที่แล้ว
ขับลงพื้นที่ครับเพื่อไปทำหน้าที่ในการ
เสียดายไม่ได้บอกอะ จะได้ไปทำข่าวอะ
ครับเพื่อเป็นทำหน้าที่ในทาง
ใช่ไหม ค่ะ กระจายประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์นะครับ ในในของตำบลผาสิงห์นะครับก็ไปทำหน้าที่รณรงค์กันตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วผมก็มาออกรายการ
ค่ะ อืม ไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะ?
เมื่อสิบห้าสิบห้านาฬิกาเสร็จแล้วก็ต่อนี่ <laughs> ครับ
<laughs>
วันที่เจ็ดนะครับแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาเพราะฉะนั้นวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาลงคะแนนเนี่ยก็คือแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
ถึงบ่ายสามโมงเย็น
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวน
ที่ที่ ที่ ที่เขตบ้านใครบ้านมันหรือเปล่า ที่เดิม
ที่หน่วยเลือกตั้งที่เรามีชื่ออยู่
ที่หน่วยเลือกตั้งเดิม เหมือน เหมือนกับว่า เขาบอกว่าหน่วยเลือกตั้งจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ตั้งแต่ระดับจังหวัดมาถึงระ เอ่อ อบจ. เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมครับ
อยู่บ้านฟ้าใหม่ก็ไปที่องค์การบ้านฟ้าใหม่ อยู่ เอ่อ สวนหอมก็ไปที่วัด อย่างนั้นหรือเปล่า?
อันนี้มันนี้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะครับถ้าอยู่ในเขตอบต.ก็
ก็ต้องไปที่
ที่ที่ ที่ที่เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งครับซึ่งท่านก็จะทราบอยู่แล้วนะครับ
ที่เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้ง ค่ะ
อันนี้เขาเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขามีชื่อเลือกตั้งที่ใด
อยู่ตรงไหน
ครับ
อืม
อ่าก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับเรื่องของ
ค่ะ
การจำหน่ายจ่ายแจก
อืม เป็นไง เป็นไงคะ
ขายจำหน่ายจ่ายแจกสุรานะครับห้ามเขาห้ามนะครับตามกฎหมายเนี่ยห้ามตั้งแต่
เป็นไงคะตอนนี้? หยุดแล้ว
หกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้จนสิ้นสุดวันเลือกตั้งคำว่าสิ้นสุดวันเลือกตั้งเนี่ยพี่น้องประชาชนเข้าใจว่า
พรุ่งนี้ อือฮึ
สามโมงสิ้นสุดวันเลือกตั้งไม่ใช่ครับ
อืม มันจนกว่าจะต้องปิดหีบหรือเปล่าปิดหรือนับคะแนน
สิ้นสุดของวันเลือกตั้งนี่คือยี่สิบสี่นาฬิกาครับ
ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับของวันที่เจ็ดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจำหน่ายจ่ายแจกขายจำหน่ายจ่ายแจกเพราะว่าในเขตเนี่ยมีร้านอาหารเยอะนะครับ
ค่ะ แสดงว่ายังมีการสับสนอยู่นะ
อ่าสับสนเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้ไปนะครับ
ค่ะ
จนถึงยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่เจ็ดครับ
เที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด
ห้ามขายจำหน่ายจ่ายแจกสุราทุกชนิดครับ
ห้ามขายจำหน่ายจ่ายแจก อืม
ถามว่าร้านอาหารเปิดได้ไหมเปิดได้ครับขายแต่อาหารครับห้ามจำหน่ายจ่ายแจกสุราครับห้ามขายครับ
แต่ห้ามจำหน่ายสุรา เมื่อกี้จะถามอะไรเลยลืมไปเลย จ้องหน้าจ้องจ้องหน้าตกใจ
ลืมตกกระจายใช่ไหมครับ
<chuckles> เออ นะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ เจ็ด นะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้า เราไม่บอก แปดนาฬิกาดีกว่า เดี๋ยวประชาชนชาวบ้านเขาจะ บางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ
ครับ ครับ
แปดโมงเช้า ทำกับข้าวกับปลา แปดโมงเช้า ก้าวเท้าออกจากบ้านนำบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าบัตรใดที่มีเลข สิบสาม หลัก เข้าคูหา
และ รูปถ่าย
และรูปถ่ายที่มีรูปถ่ายด้วย เข้าคูหากาเบอร์เดียว
ครับ ครับ
หรือเปล่า นะคะ
อ่า นายกนะครับ
ใช่ป่ะนายกหนึ่งเบอร์
กากาได้เพียงคนเดียว
กาเบอร์เดียว แล้วสมาชิกได้กี่เบอร์
ครับสมาชิกกาได้ไม่เกินสอง
ได้ไม่เกินสองนะคะ
นะครับกาได้ไม่เกินสองคน ครับ คือบัตรตอนนี้เนี่ยระเบียบของการเลือกตั้งเรื่องของการใช้หลักฐานในการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเนี่ยนะครับอของท้องถิ่นเนี่ยแก้ไขนะครับให้เป็น
ค่ะค่ะ บอกบอกประชาชนได้ไหมคะว่านายกสีอะไร สมาชิกสีอะไรมีไหม
ไม่ได้ครับเพราะผมก็ไม่เห็นบัตรของเขา
อ๋อไม่เห็นบัตรเหมือนกัน
ครับ
แต่คนละใบเนาะ
ครับคนละใบครับใบหนึ่งเลือกนายกอีกใบหนึ่งก็เลือกสมาชิก
ค่ะ ใบหนึ่งเลือกสท เอ่อ สอบต
ครับ
นะคะ
บัตรที่ไปใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนแสดงตนเพื่อลงคะแนนเนี่ยนะครับใช้บัตรประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือบัตรหรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้
ใบขับขี่ อื่น หรือบัตร
ต้องเป็นทางราชการออกให้เท่านั้น
หรือบัตรเหลืองได้ไหม
บัตรเหลืองทางราชการออกให้ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชนใช้ได้หมดครับ
ออกให้ได้ มีรูปถ่าย ถ้าไม่มีรูปถ่ายมือถึงจะมีเลขสิบสามหลักไม่ได้ต้องมีรูปถ่ายอย่างเดียว
ไม่ได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ครับต้องมีทั้งสองอย่าง
นะคะ ค่ะ ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง ตบท้ายรายการค่ะ
ครับ ครับ ให้ประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านนะครับที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ
ค่ะ
ไปใช้สิทธิ์ลง คะแนนเลือกตั้งตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นของวันที่เจ็ดตุลาคมนี้นะครับเมื่อท่านไปเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเย็นนะครับเขาก็จะมีการปิดการลงคะแนนเสร็จแล้วเขาก็จะมีการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งไปดูผลการนับคะแนนด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับหลังจากนับคะแนนเสร็จนะครับเราก็เขาก็จะส่งผล
นะคะ
ของของนายกก็ส่งไปรวมที่
ค่ะ
อบตนะครับเราก็จะรู้ผลในวันที่เจ็ดนั่นเลยนะครับ
อบต. เพราะฉะนั้นนักข่าวอยากจะรู้รายละเอียดก็เข้าไปที่อบต.ได้เลย
ไปที่อบตได้เลยครับ
อ่ามันจะได้แบบว่าคลึกครื้นนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
นักข่าวไม่ทอดทิ้งกกต.กกต.ไม่ทอดทิ้งนักข่าวนะคะไม่ทอดทิ้งนักข่าว
กกตก็ไม่ทอดทิ้งครับ ก็ต้องขอบคุณทางสวทด้วยที่เป็น
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เครื่องมือในการสื่อนะครับให้กับพี่น้องประชาชนตลอดมาครับ
ค่ะ ช่วงของรายการคุยท้ายข่าววันนี้นะคะ ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ โดยคุณชูชาติสุขสงวนพนักงานการมีส่วนร่วมของกกต.จังหวัดน่านขอขอบคุณสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางรายการท้องถิ่นน่าน เอ่อ ขออภัย ทางรายการคุยท้ายข่าวดิฉันปาริชัดสองศรียนต์ลาจากกันไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ